สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทักทาย FC สุผู้สุคน มาจ้าทุกคนกินข้าวนำยายบลบัดนี้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้ยายบลทอดปลานะคะ ทำปลาทอด ตัวบักใหญ่หางบักใหญ่แล้วก็ปลาแดกบอง แล้วก็ผักในสวนเฮานี่ล่ะพี่น้อง ผักหมู่บ้านนี่สิกินได้ส่ำใดดอกกินมึงก่อนมื้อนี้อาการบ่ค่อยดีปานใดเด้ปวดหัวพี่น้องจ๋า หมอตาตายเป็นเลย หมู่บ้านนี่มันแดดเนาะ ปลาแดกบองคุยเอาพี่น้องปลาแดกบองเจ้าของมาแตะบ้าน ข้าวเหนียวอุ่นสามมื้อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอุ่นแล้วอุ่นอีก อุ่นแล้วอุ่นอีก จะก็แซ่บคือเก่าล่ะข้าวเนาะ ปลายายบลหมัก รสดี ดองน้ำปลาไว้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง บ่ต้องจ้ำก็ได้นี่ นัวแล้ว ว่าให้เราอยาก กินเผ็ดๆนำแน่ บักแตงแครอท ได้ดิบ กินแล้วสิลงสวน ไปเฮ็ดเห็ดเจ้าของให้มันแล้ว มันไม่ให้มันแล้วดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆน่ะ นี่พ่อใหญ่กลับมาแล้ว น้ำพันปีกอยู่รถจอดเทะเลอยู่ หาเฮ็ดหยังบุ งานอยู่ในสวนอยู่ในหลังบ้าน งอๆแงกๆก็ ช่วงหางมันจะมี ก้างฝอยขึ้น คือปลา หยังปลาตะเพียนบ้านเฮาไหมพี่น้อง ยังมีชิ้นหนึ่ง ช่วงกลางๆมันบ่ทันได้ เฮ็ดกินยายบลว่าสินึ่ง ไปตลาดก่อนซื้อกะหล่ำ ซื้อบรอกโคลีมาไว้ถ้านึ่งใส่ สังเกตบ่ สีปากยายบลเปลี่ยน อันนี้เอาสีอื่นเติมแน่เลยเด้หนึ่ง สีลิปสติกพ่อใหญ่ซื้อ เราเห็นยายบนท่าสีนั่นยำใดลง ใต้หัว เขาถามมาเป็นอย่าง ฉันบ่ชอบ สีที่ออกสมๆจังหน่อยสีชมพูสมๆน่ะ สีที่บนท่าประจำอะเฮีย ฉันไม่ชอบ แล้วผมก็เลยถามมาเป็นอย่าง อยู่ท่าแล้วมันเทา อยู่ลูกโอนสู้หมัดแล้วอ่ะ อยู่เถาแห้ง เป็นอย่างคือพ่อท่าที่ฉัน ซื้อให้แล้ว ท่าที่ฉันซื้อให้นั่นน่ะ มันสวย <laughs> นี่บอกเลยท่าให้เราพี่น้อง บัดนี้มันเหมือนคนน่ะ เหมือนคนไข่เท้าไม่ปากซีดอันนี้บนเอาสีอื่นมาแต้มไปซื้อเด้อ ทับไปซื้อเด้อ เพิ่นอุตส่าห์ไปซื้อมาให้ แช่น้ำปลาซ้ำดองน้ำปลาเลยพี่น้องเข้ม เข้มน้ำปลา เพราะอำลำเลย บ่ต้องจำบ่ต้องจำหยัง จำเจียวจำหยังก็ได้ นี่เขาก็เหี่ยปากเหี่ยข้าง จะบ่ไปเก็บมันนั่งขึ้นมาเลยเด้พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งคลิปนั่นไป เต็มกระป๋องบอกว่า นี่บนบ้าน พ่อใหญ่ว่าไปเก็บมัดให้มันลืมต้นแบบว่าเอาเก็บขึ้นมาไว้จักมือสองมือแล้วยังค่อยกินมันยังค่อยหวานแล้วว่ามันยังค่อยฉ่ำบัดนี้ลงไปมันเริ่มโลน เริ่มสุกอ่ะมันเริ่มโดนพี่น้อง ข้าวเหนียวปลาทอดปลาแดกบองก็สุดยอดแล้วนะพี่น้อง เช้าตื่นขึ้นมาก็ปวดหัว มานั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งเฮ็ดคลิปตอบคอมเมนต์เนาะ บางครั้งพี่น้องเขาว่าจะบ่เอาคอมเมนต์มาเว้าในคลิป มันก็เป็นไปบ่ได้ มันก็มีคำถามมา มันก็เฮ็ดให้เฮาได้ตอบ คำถามดี คำถามบ่ดี คำถามแบบดราม่า คำถามแบบข้องใจ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เฮาก็เลยต้องเอามาเว้า ยายบลก็เลยว่า เออ ซ่างมันเถาะ ว่าเฮาเฮ็ดโซเชียล เฮาอยู่ในตรงนี้ มันก็ย่อมมีดราม่า มีปัญหา มีคำถาม มีคำตอบ ไปเบิ่งช่องใหญ่ๆ เขาเจ้า พวกดารา พวกนักร้อง พวกเน็ตไอดอลเนาะพี่น้องเนาะ ปัญหาดราม่าไม่เว้นไม่วายแต่ละวัน เอฟซีก็เถียงกันไปเถียงกันมา เช้ายายบลก็ไปเบิ่งช่องอันหยังของอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ช่องแพรวพราวเขาขึ้นศาลขึ้นหยัง แต่ถามมายายบลเบิ่งบ่ ยายบลเบิ่ง เบิ่งนะคะ เบิ่งพวกเน็ตไอดอล เบิ่งพวกนักร้องดารา หมอหลอกหมอลำ ยายบลก็เบิ่งนะ เบิ่งแทบซุช่องอะล่ะ เบิ่งแล้วยายบลก็จะบ่เอามาเว้า จะบ่ไปเม้น จะบ่เอามาเว้า แต่กะ มันกะ เอฟซีก็มีความคิดย้อนแย้งกันอยู่ตลอด ว่าแล้วก็ไปถามเขา มีคำถามเขาไปถามเขา เขาก็มีคำตอบมาตอบ มันก็เลยกลายเป็นมาตอบกันไปตอบกันมา คนที่ถามดีก็ดีไป คนที่ถามบ่ดีเป็นดราม่า ก็ตอบมาย้อนแย้งกัน เอฟซีด่ากันเอง เอฟซีก็ด่ากันเอง อ้าว ฟังแพรวพราว แพรวพราว ถืกเอฟซีทางผู้ใหญ่บ้านไปว่า ฟังผู้ใหญ่บ้าน ถืกเอฟซีทางแพรวพราวมาว่า มาถาม มันก็เลยเป็นคำตอบ เป็นคำถาม เป็นการโต้แย้งนู่นนี่นั่นกัน อ้าว ยิ่งช่องใหญ่ ยิ่งดราม่าเยอะ ยิ่งปัญหายิ่งคำถามเยอะ ได้ผมก็เลยบอกว่าเป็นหยัง ช่องเขานี่น้อยส่ำนี่ผู้ติดตามหลักหมื่น บ่แม่นหลักล้านหลักแสนหลักล้านคือกะเจ้ายอดวิวก็บ่แม่นหลักแสนหลักล้านคือกะเจ้าหลัก ยอดวิวเขาแค่หลักร้อยหลักพัน สิอิหยังมากมาย FC ถามมาเฮาก็เว้าก็บอกไปเว้าไปดราม่ามาก็ด่ามากลับด่ามาก็ด่ากลับ <laughs> แม่นบ่พี่น้องว่า ด่ากลับสิมีคนมาเบิ่งให้บ่ล่ะติบ่มาเบิ่งก็สร้างแล้วคนที่มาด่าบ่มาเบิ่งก็อย่าดิแล้วคนบ่ได้ด่าเฮาก็บ่ได้ไปด่าเพิ่นแหมเพิ่นก็สิบ่เบิ่งให้เฮาอยู่บ่ <laughs> ผู้บ่ได้มาด่าเฮาผู้เฮาบ่ได้ด่าเพิ่นเพิ่นก็สิบ่เบิ่งให้เฮาอยู่บ่ แม่นบ่พี่น้องว่า นี่บ่ได้อิหยังมากมายกับผู้ใดเด้ บ่มีคำถามมาบ่มีคำด่าบ้ามาบ่มีบ่ดีมายายบลก็ กินข้าวเว้าเรื่องเจ้าของไป เฮ็ดเวียกเว้าเรื่องเจ้าของไปแชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่นมีหยังก็มานำเสนอไปจั่งซี้แหม แต่มันก็มีคำถามแล้วมันก็มีคำตอบนะพี่น้องมันก็เลยได้เป็น ถามมาต่อไป บุรีมาบุรีกลับด่ามาด่ากลับด่ามามาด่ามากลับ ถือว่าเป็นสีสันในช่องซะเนาะพี่น้องเนาะจังบ่ เซ็ง ไอ้เบิ่งบ่จักคำสิบอกเลย จักสิว่าจั่งใด อันที่เพิ่นถามมาเมื่อวานนี้อยู่บนมาตอบมื้อซ้อน ก็มี FC ผู้เพิ่นคิดบวกเนาะมันก็ว่า ก็อาจจะหวังดีกับยานั่นแหละแต่ก็ใช้คำถามที่ไม่เป็น ถ้าเพิ่นหวังดีนำ ยายบลก็ขอบคุณนั่นล่ะ ก็บ่ได้เครียดได้ว่าอิหยังดอกก็คือมาตอบมันบ่ใช่ คือคนเฮาอ่ะ มันบ่มีไผสิมาใจขาดนำเฮาได้ดอก ก็ว่าไปติยายบลตายแล้วทั้งบ้านสิลำบาก ต้องลำบากแน่ๆเพราะว่าทุกคนอาศัยยายบลก็ว่าไปเฮาก็สิได้ตอบ เฮาก็สิได้ตอบไปอีกในแง่มุมหนึ่งเนาะ แต่นี่เราบอกมาถามว่า สิบ่ตายเบิดตินะก็เลยเหมือนกับว่า เฮ้ยมันบ่มีไผสิมาตายนำเฮาได้เด้อ <laughs> มันก็เลยย้อนแย้งกันนิดนึงหั่นล่ะยายบลก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง แต่แล้วก็ถามเองแหละว่าที่ถามเพราะสงสัยแล้วว่า ยายบลก็เลยเอามาเว้าเอามาตอบ ไม่หยังดอก เขาอาจจะ หวังดีกับยายนั่นแหละแต่เขาถามไม่เป็นใช้คำพูดที่ถามไม่เป็น ไม่ได้ว่าหรอก มาตอบสู่ฟังเนาะ ชีวิตยายบลน่ะบ่ได้อิหยังมากมายพี่น้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่น ยายบลบ่ได้เฮ็ดเพื่อตัวเอง น้อยน้อยมากที่จะ บอกว่าให้รางวัลกับตัวเองน้อยมากทุกคน ยายบลคิดว่าจะ ตายแล้วก็เอาหยังไปบ่ได้ แต่หากมักเฮ็ดมักหาเฮ็ดหยังอ่ะ หาไว้คนที่มันขอยังบ่ทันนี่ คิดได้นี่ล่ะบ่ทันได้มี ตีนมีมือบ่ทันได้ เป็นอีหยังนี่ล่ะพี่น้อง คนเฮาบ่ตายสิมานอนอยู่ซื่อมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเพราะว่าอยู่ <laughs> บ่มันก็ขี้คร้าน บอกเลยว่าอยู่บนมันคนขี้คร้านคนมักเฮ็ด ถ้าว่าขี้คร้านเนาะนอนอยู่ซื่อก็ได้กินเด้อ มันบ่มีผัวฝรั่ง เฮ็ดนาใส่เฮ็ดนาได้ข้าวใส่เหล้าไปแล้ว นอนกินข้าวอยู่เรือนก็ได้อะ เจ้าสิกินแต่ข้าวที่เจ้าบ่ใช้ติเงินยายบลก็ได้อยู่ยายบลก็เฮ็ด YouTube ใช้ปานใด ถ้าบ่เฮ็ดเพื่อคนอื่นแต่ปากเจ้าของกินบ่เบิดดอก ขายข้าวก็ได้ ขายข้าวใส่บัญชีใส่กระเป๋าไว้อยาก จำเป็นก็มาซื้อกิน เอามาเก็บค่าคนตายจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอามาใช้ แนวกินนี่บนสิกินบ่ปานใดบนบ่ได้กิน พิซซ่าสเต็กอาหารหรูในห้างแหมอีบนกินป่นกินแจ่วกินตำบักหุ่งกินปลาแดกปลาร้า <laughs> บนบ่ได้เดือดร้อนนำแนวอยู่แนวกินเพราะปานใดเด้อ แม่นบ่ล่ะ แต่ที่ยายบลเฮ็ดเพราะว่ายายบล อยากเฮ็ดมันแหม มันแหม อยากเฮ็ดแหมเฮ็ดแล้ว มีแล้ว เจ้าของตายเอาไปนำบ่ได้ก็ให้คนอื่นนั่นล่ะก็เฮ็ดไว้ให้คนอื่นเฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้าเฮ็ดไว้ให้คน ข้างหลังนี่ล่ะพี่น้อง เนาะ ขอบทกวางว่าหลีโอ้เอาพอ อุ่นข้าวเย็นเด้ เหนียวจนมันคำสิเหนียวแล้ว เหนียวสมซื่อแล้วพี่น้อง จำปลาแดกบอง กี่ตัวกินไปว่าไปมันก็เพิ่นเขาเบิดกว้างตัว ของพ่อใหญ่ก็เฮ็ดไปให้เราแล้ว แล้วเราขึ้นมากินหรอก ยายบลก็สิลงไปเฮ็ดเวียก เวียกหยังเวียก ไปเฮ็ดปั้นเฮ็ดยายบลนั่นล่ะ ไปประดับนำหัวนำสวน สนามหญ้านำป่าดอกไม้ป่าหญ้า ให้มันแปลกหูแปลกตาเบิ่งแล้วให้มันสดชื่น เนาะ เอาเท่านั้นล่ะพี่น้องบ๊ายบาย